ในทุกๆวันมีคนเกือบ 2,000 ล้านคนทั่วโลกที่กำลังไถฟีด Facebook และในทุกๆวันมีกว่า 300 ล้านภาพที่ถูกอัปโหลดไปเก็บไว้บน Facebook เอาหน่วยย่อยลงมาหน่อยในทุก 1 นาทีมี 590,000 คอมเมนต์และ 290,000 status เกิดขึ้นบน Facebook เราอาจคิดว่าเราทุกคนกำลังใช้ Facebook แต่แท้จริงแล้ว Facebook กำลังใช้เรา ผมหนุ่ยพงศ์สุขมานำเสนอรายงานพิเศษแบไต๋ในชื่อตอนว่า Facebook ทำเงินจากคุณได้ยังไง 2,895 ล้านคน คือจำนวนของบัญชีผู้ใช้ Facebook ล่าสุดณปัจจุบัน ถ้าถามถึงสัดส่วนจำนวนประชากรโลกก็แค่ 36% เท่านั้นเอง อ้าว ยังไม่ถึงครึ่งอีกแล้วเนี่ย แต่นั่นก็ทำให้ Facebook กลายเป็นโซเชียลมีเดียที่มีผู้ใช้งานมากที่สุดในโลก และคงไม่เกินเลยที่จะกล่าวว่า Facebook เป็นแพลตฟอร์มที่ทรงพลังที่สุด และมีอิทธิพลต่อผู้คนทั่วโลกมากที่สุด รวมทั้งเป็นตัวชี้วัดเศรษฐกิจ สังคมจนไปถึงการเมืองได้เลย เมื่อครองโลกได้ขนาดนี้จึงไม่น่าแปลกใจนักที่บริษัท Facebook จะทำเงินมหาศาล โดยตัวเลขล่าสุดในไตรมาส 2 ของปี 2021 Facebook มีรายได้อยู่ที่ 29,077 ล้านเหรียญ หรือเทียบเท่าเงินไทยประมาณ 970,000 ล้านบาทเท่านั้นเอง นี่ไม่ใช่รายได้รายปี แต่เป็นระยะเวลาเพียง 3 เดือนที่ผ่านมานี้เท่านั้น สูงขึ้นกว่าปีก่อนถึง 56% ทั้งที่เป็นช่วงเวลาที่เกิดวิกฤตโควิด -19 ส่วนรายได้รวมของ Facebook ในปี 2020 ก็อยู่ที่ 85,900 ล้านเหรียญ หรือคิดเงินไทยก็แค่ 2,870,000 ล้านบาท โดยกิจการมีกำไรในปีที่แล้ว 32,600 ล้าน ไม่ใช่บาท เหรียญ เทียบเท่าเงินไทย 1,090,000 ล้านบาท นี่คือกำไร ที่เล่ามาเนี่ยไม่ได้มีความอิจฉาเลยแม้แต่น้อยนะครับ แต่เมื่อคุณไปอ่านรายงานด้านการเงินของ Facebook Inc. ซึ่งเขาเปิดเผยเป็นสาธารณะเนี่ยก็มีแต่เรื่องน่าทึ่งครับ เพราะว่ารายได้ในสัดส่วนที่ใหญ่ที่สุดของบริษัทกล่าวคือ 98% มาจากโฆษณาล้วนๆเลย นับเป็นมูลค่าถึง 28,580 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐและรายได้ในสัดส่วนติ่งต้อยหอยสังอย่าง 1.71% คุณทราบไหมครับว่ามาจากไหน ก็มาจากค่าธรรมเนียมของผู้พัฒนาที่ไปใช้ระบบการจ่ายเงินจาก Facebook และก็การจัดส่งอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ให้กับผู้บริโภค รายได้ส่วนนี้จุ๋มจิ๋มครับ 497 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นเอง เรามีโฆษณา มาร์ก ซักเคอร์เบิร์ก CEO และผู้ร่วมก่อตั้ง Facebook เคยกล่าวต่อหน้าวุฒิสภาสหรัฐไว้ชัดเจน ถึงที่มาของรายได้มหาศาลนี้ ทั้งที่ Facebook ไม่ได้เก็บเงินค่าใช้บริการจากผู้ใช้อย่างเราเลย
Well, if so, how do you sustain a business model in which users don't pay for your service?
Senator, we run ads.
รู้จักหรือเปล่า Run ad นะ Run ad และผมจะบอกคุณให้ว่า ตัวคุณ แฟนคุณ แฟนเก่าคุณ เอ้ย น้องสาวคุณ เพื่อนสมัยเรียนของคุณ เพื่อนร่วมงานของคุณ คนที่คุณเจรจาการค้าธุรกิจด้วย รวมไปถึงอินฟลูเอนเซอร์มากมายที่คุณติดตาม ทุกคนล้วนแล้วแต่เป็น Product ที่ช่วย Facebook ทำเงินได้มากมายโดยเราไม่รู้ตัว ทั้งนี้ก็ยังมีหลายคนเข้าใจผิดอยู่นะครับว่า Facebook เนี่ยได้นำเอาข้อมูลหรือ Database ของผู้ใช้ทุกคนเนี่ยไปขาย เปล่าเลยครับ Facebook ไม่ได้ทำอย่างนั้นแน่ แต่ Facebook นำข้อมูลทุกอย่างที่เป็นคุณไปใช้ขายโฆษณาต่างหาก เอ๊ะยังไง เป็นที่รู้กันดีว่าธุรกิจของ Facebook เน้นการสร้าง community และให้ผู้คนเชื่อมต่อกันได้มากขึ้นเรื่อยๆ จากที่เคยมีแค่การกดขอเป็นเพื่อน ในระยะหลังมานี้ Facebook เริ่มแนะนำคนที่คุณน่าจะรู้จักด้วย ที่เรียกว่า People you may know ให้กับคุณมากขึ้นเรื่อยๆ โดยกลุ่มคนเหล่านี้ก็มาจากการที่มีเพื่อนคนเดียวกันกับคุณนั่นแหละครับ สนใจในกลุ่มเดียวกัน มีภาพแท็กอยู่ในรูปเดียวกัน รวมไปถึงคนที่ทำงานที่เดียวกัน หรือเคยเรียนมหาวิทยาลัยเดียวกัน และที่เด็ดสุดนะ ก็แค่ยืนคุยกันพัก มันก็ทักมาแล้วว่า รู้จักกันเปล่า ใช่ครับ Facebook รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับคุณ Facebook รู้ข้อมูลส่วนตัวของคุณ ตั้งแต่ชื่อ อายุ เพศ วันเดือนปีเกิด สถานภาพ สถานที่เกิด สถานศึกษา สถานที่ทำงาน จนไปถึง ภาพที่คุณโพสต์ วิดีโอที่คุณชม โทรศัพท์ที่คุณใช้ สินค้าที่คุณซื้อ ระดับเงินเดือนของคุณ หรือแม้กระทั่งพรรคการเมืองที่คุณชื่นชอบ Facebook จะประมวลข้อมูลทั้งหมดออกมาว่า คุณเป็นคนแบบไหน สนใจอะไร และกำลังอยากซื้ออะไร เพื่อยิงโฆษณาได้ตรงความต้องการ นอกจากนี้ Facebook ยังมีเครื่องมือที่ชื่อ Facebook Pixel ที่คอยเก็บข้อมูลของผู้เข้ามาใช้บริการในเว็บไซต์ต่างๆ แล้วนำพฤติกรรมเหล่านั้นไปเชื่อมโยงกับบัญชี Facebook ของพวกเขา ดังนั้นคุณไม่ต้องแปลกใจ ถ้าคุณเพิ่งเข้าเว็บไซต์ไหน และเห็น Facebook Ad สินค้านั้นปรากฏขึ้นบนหน้าฟีดของคุณด้วย ถ้าคุณอยากรู้ว่า Facebook เก็บข้อมูลอะไรของคุณไว้บ้าง ก็ให้เข้าไปที่ Facebook กด Setting คลิก Your Facebook Information แล้วก็เลือก Download Your Information เพียงครู่เดียวครับ คุณก็จะได้เห็นข้อมูลทั้งหมดในชีวิตคุณบน Facebook ทั้งนี้คุณอย่าคิดว่า Facebook ละเมิดความเป็นส่วนตัวของคุณนะครับ เพราะครั้งแรกที่คุณกดใช้บริการเอาไว้ Facebook ได้ใส่กฎระเบียบเหล่านี้ไว้ใน Term of Service ซึ่งหมายถึงการจะนำเอาข้อมูลส่วนตัวของคุณไปใช้เพื่อการโฆษณา และคุณก็กดยอมรับเอง แน่ละครับ ใครบ้างที่จะอ่านกฎระเบียบเหล่านี้ คุณอ่านไหมล่ะ ผมเองใช้ไปหลายปีแล้วยังเพิ่งค่อยมาอ่านเลย หรือต่อให้คุณทราบ คุณก็ไม่มีทางที่จะสกัดกั้นการเห็นโฆษณาจาก Facebook ได้ จะมีก็อีกวิธีก็คือการกดลบบัญชี Facebook ออกจากชีวิตเพื่อเลิกเล่นไปเลย เดี๋ยวผมยังลบไม่ได้ เพราะอย่าลืมนะครับว่า Facebook Inc. เป็นบริษัทที่ไม่ได้มีกิจการ Facebook เพียงหนึ่งเดียว แต่ยังคงเป็นเจ้าของ Instagram ที่มีผู้ใช้งานแล้ว 1,400 ล้านคน WhatsApp มีผู้ใช้งาน 1,600 ล้านคน และ Facebook Messenger ที่มีผู้ใช้งานกว่า 1,300 ล้านคน ทั้ง 4 แอปนี้อยู่ภายใต้บริษัทเดียวกัน และส่งข้อมูลถึงกันและกัน คุณจึงไม่ต้องแปลกใจว่าเรื่องที่คุณสนใจใน Facebook จะไปปรากฏเป็นโฆษณาบน Instagram ด้วย หรือกระทั่งข้อความแชทของคุณบน Facebook Messenger ก็มี WhatsApp ก็มาไม่หลุดรอดสายตาไปได้เลย ในเอกสารรายงานรายได้ของ Facebook Inc. ประจำไตรมาสที่ 2 ของปี 2021 มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กกล่าวว่า เราปิดไตรมาสได้อย่างแข็งแกร่ง ตามที่เราไม่หยุดที่จะส่งเสริมให้ธุรกิจเติบโต และให้ผู้ใช้งานเชื่อมต่อถึงกัน มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กพูดไทยเก่งเว้ย เห็นไหมครับว่ามาร์ค ซักเคอร์เบิร์กย้ำแนวทางของบริษัทอยู่เสมอ ว่ายิ่งผู้ใช้งานเชื่อมต่อกันมากขึ้นเท่าไหร่ Facebook ก็ยิ่งทำรายได้มากยิ่งขึ้นเท่านั้น พูดง่ายๆ ว่าแค่คุณเปิดบัญชีเป็นผู้ใช้ Facebook Facebook ก็มีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วอีก 1,070 บาท และคุณคงไม่เชื่อว่าในทุกๆ 1 วินาที มีผู้เปิดบัญชีใหม่บน Facebook ถึง 5 คน ใช่ครับ ถ้าคิดง่ายๆก็คือ Facebook ทำเงินได้เฉลี่ยวินาทีละ 5,000 บาทเนียนๆ ทุกการเชื่อมต่อไร้ขีดจำกัด เพราะนั่นคือเงินบริษัท นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กตั้งแต่สมัยเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดก็ได้คิดเรื่องนี้ไว้ตั้งแต่ก่อตั้ง Facebook ในปี 2004 แล้ว และต้องยอมรับครับว่าผู้ชายอัจฉริยะคนนี้มองการไกลจริงๆ รายได้มหาศาลที่ตอบแทนกลับมาวันนี้ก็คือผลลัพธ์ของ Network Effects Facebook ใช้หลักจิตวิทยาที่เรียกว่า FOMO Fear of Missing Out คือความกลัวที่จะตกกระแส กลัวไม่รู้เหมือนที่คนอื่นเขารู้ อยากมีส่วนร่วมและสานสัมพันธ์กับคนอื่นรอบข้าง เอาจุดเหล่านี้มาเป็นตัวดึงดูด ให้คนทั่วโลกจำเป็นต้องใช้ Facebook แม้ว่าคุณไม่ชอบที่จะใช้มันก็ตาม แต่ที่ผมว่าน่าทึ่งมากกว่าก็คือ กลไกการทำเงินของบริษัท Facebook ที่สามารถสร้างวงโคจรให้กับธุรกิจของบริษัท โดยที่บริษัทไม่ต้องทำอะไรมากเลย นอกจากพัฒนาระบบ ผมจะอธิบายเรื่องนี้ให้ฟังครับ บริษัท Facebook เปิดให้คนเปิดบัญชีใช้บริการ Facebook และ Instagram แบบฟรีๆ โดยไม่ต้องจ่ายเงินเลย บริษัท Facebook ไม่ต้องเหนื่อยทำคอนเทนต์ แต่เปิดให้ผู้ใช้งานทั้งบุคคลทั่วไป องค์กรบริษัท ธุรกิจสินค้า สื่อออนไลน์ รวมไปถึงคนดัง สร้างคอนเทนต์จำนวนนับไม่ถ้วนทั้งบน Facebook และ Instagram บริษัท Facebook มีการจ่ายส่วนแบ่งให้กับผู้ผลิตคอนเทนต์วิดีโอบน Facebook ตามยอดวิว ซึ่งก็ถือว่าเป็นเงินที่น้อยนิด แต่กลับได้คลิปวิดีโอที่ผลิตขึ้นใหม่นับไม่ถ้วนในแต่ละวัน เมื่อมีคอนเทนต์มากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งบน Facebook และ Instagram ก็ยิ่งมีผู้ใช้งานมากขึ้นตามไปด้วย แถมยังช่วยแชร์ ช่วยโปรโมท สุดท้ายบริษัท Facebook ก็สามารถนำข้อมูลผู้ใช้งานทั้งหมดนี้ ไปขายโฆษณาได้ทั้งบน Facebook และ Instagram รับเงินเข้ากระเป๋าแบบสบายๆ โดยที่ไม่ต้องทำคอนเทนต์แบบเราเลยสักคอนเทนต์เดียว และถ้าคุณอยากรู้ว่า Facebook นำข้อมูลอะไรบ้างของคุณ ส่งต่อไปให้ผู้ขายโฆษณา ก็ให้กดที่ Facebook เลือก Setting แล้วไปที่ Ads ซึ่งแม้คุณจะเลือกกดซ่อนโฆษณาที่คุณไม่อยากเห็นได้ก็จริง แต่คุณก็ไม่สามารถจะปิดกั้นโฆษณาจาก Facebook ได้อยู่ดีแหละครับ พูดง่ายๆ ก็คือคุณเลือกที่จะปรับแต่งโฆษณาที่คุณจะเห็นให้ถูกใจคุณได้ แต่คุณเลือกที่จะเห็นโฆษณาน้อยลงไม่ได้ ดู ดูเข้าไป ดูเข้าไป จริงอยู่ที่ว่ามีหลายวิธีในการปกปิดข้อมูลส่วนตัวให้ Facebook รู้เกี่ยวกับตัวคุณให้น้อยลง ไม่ว่าจะเป็นการปิด location โทรศัพท์ ปิดการเข้าถึง contact หรือสมุดโทรศัพท์ ปิดไมโครโฟนและกล้อง ไม่ tag สถานที่ ไม่ tag ตัวบุคคลอื่น ๆ ในภาพ แต่ข่าวร้ายก็คือ Facebook ยังมีวิธีอื่น ๆ อีกมากในการที่จะรู้ข้อมูลส่วนตัวเหล่านั้น เช่นนะครับ การสืบเสาะหา location ในการโพสต์หรือที่ที่คุณอยู่จาก IP address หรือจะเป็นการรู้หน้าจากคนในภาพโดยอัตโนมัติ ซึ่ง AI สะสมไว้มากพอ แล้วก็ยังจะมีแอปพลิเคชันอีกหลากหลายที่เชื่อมอยู่กับ Facebook แล้วก็ต้องส่งข้อมูลการเล่นให้กับ Facebook ด้วย ทางเดียวที่จะหยุดรับ ad แล้วก็ปกปิดความเป็นส่วนตัวได้ก็คือ หยุดเล่น Facebook Instagram WhatsApp และ Facebook Messenger คุณทำได้ไหมล่ะ ผมทำไม่ได้ <laughs> อยากกดไลค์ อยากได้ไลค์จังเลย <laughs> คุณผู้ชมนี่คือแบไต๋ ITQ ซีซั่น2 คุณผู้ชมครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด See First หรือ Subscribe ติดตามแบไต๋ เราจะมีเรื่องดีๆแบบนี้มาให้คุณเสมอแหละครับ ชอบช่วยแชร์ด้วยนะครับ